จังหวัดตราดประกาศให้คนขับรถยนต์เข้ากัมพูชาต้องกักภายใน เจ็ด ชั่วโมงป้องกันการแพร่ระบาดโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ชาวสวนเงาะเร่งเก็บผลผลิตกลางสายฝนหลังฝนตกหนักต่อเนื่อง กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใน ชาวสวนเงาะเร่งเก็บผลผลิตกลางสายฝนหลังฝนตกหนักต่อเนื่องหวั่นทำให้เงาะร่วงเสียหายที่สวนเงาะของนายบุญเลอสุทธิอายุ สี่สิบหก ปีเกษตรกรชาวสวนเงาะตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดพร้อมทั้งคนงานชาวไทยและชาวต่างชาติเร่งตัดผลผลิตเงาะโรงเรียนที่ครบกำหนดตัดแล้วกว่า สามร้อย ต้นหลังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องหากเก็บไม่ทันจะส่งผลให้เงาะบางส่วนเสียหายนายบุญลือเปิดเผยว่าในช่วงนี้จังหวัดตราดมีฝนตกลงมาเกือบทุกวันทำให้การตัดเงาะที่สวนของตนเองนั้นค่อนข้างยากลำบากต้องเร่งทำงานท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาทั้งตัดเงาะและคัดแยกให้ได้มากที่สุดเพราะหากปล่อยไว้อาจจะส่งผลให้ขนเงาะดำและหนักกว่านั้นก็คือเงาะร่วงซึ่งไม่สามารถนำไปขายได้แล้วแม้ว่าตอนนี้ฝนจะตกลงมาไม่หนักมากแต่ทุกคนยังต้องเร่งเก็บเงาะทุกวันให้มากที่สุดเพื่อแข่งกับเวลาหากวันไหนหรือช่วงไหนมีฝนตกลงมามีฟ้าร้องฟ้าผ่าทุกคนต้องหยุดเก็บเงาะทันทีเพราะมีความเสี่ยงและอันตรายต่อชีวิตแต่ในทางกลับกันฝนที่ตกลงมานั้นก็ส่งผลดีกับเงาะเช่นกันเพราะไม่ต้องรดน้ำให้กับต้นเงาะประหยัดเวลาประหยัดน้ำระดับหนึ่งนายบุญยังกล่าวอีกว่าราคาเงาะในปีนี้ค่อนข้างต่ำเพราะมาจากปัญหาโรคโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลให้ความต้องการเงาะนั้นลดลงประกอบกับแรงงานที่ค่อนข้างหายากค่าแรงเฉลี่ยกิโลกรัมละสามบาทเมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือไม่ถึงสิบบาทต่อกิโลกรัม จังหวัดตราดประกาศให้คนขับรถยนต์เข้ากัมพูชาต้องกักภายใน เจ็ด ชั่วโมงป้องกันการแพร่ระบาดโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ในอำเภอคลองใหญ่แจ้งผู้ประกอบการต้องช่วยกัน หลังจากที่จังหวัดตราดได้ออกประกาศจังหวัดกำหนดให้ผู้ขับรถยนต์บรรทุกขนส่งสินค้าเข้าไปยังประเทศกัมพูชาต้องเดินทางกลับภายใน เจ็ด ชั่วโมงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากประเทศเพื่อนบ้านหลังพบว่าผู้ขับรถยนต์บรรทุกจะไม่เดินทางกลับมาวันต่อวันเมื่อส่งสินค้ากลับแล้วซึ่งเริ่มปฏิบัติในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันแรก โดยที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดรถบรรทุกทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่และรถตู้คอนเทนเนอร์ที่ผ่านไปยังจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาก่อนเดินทางออกจะมีทหารนาวิกโยธินหนึ่งแปดสองจดเวลาออกจากด่านจากนั้นผู้ขับรถยนต์บรรทุกจะมีเวลาอีกเจ็ดชั่วโมงเพื่อเดินทางกลับมาหากเดินทางมาเกินเวลาจะถูกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันผู้ขับรถยนต์หลายคนบอกว่าสามารถปฏิบัติได้ตามประกาศของจังหวัดตราดแม้ว่าจะมีความยุ่งยากบ้างแต่ก็ต้องปฏิบัติตามทั้งนี้เวลาอยู่ในพื้นที่กัมพูชาก็จะสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตลอดเวลานายพีระการุณนายอำเภอคลองใหญ่กล่าวว่าการดำเนินการครั้งนี้ทางจังหวัดต้องการป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามายังจังหวัดตราดซึ่งผู้ประกอบการต้องเข้าใจและช่วยกันป้องกันโดยที่ทางอำเภอคลองใหญ่ได้ช่วยให้ผู้ประกอบการเริ่มลงเวลาที่หน้าด่านแทนที่จะเริ่มนับจากการตอกบัตรของด่านตรวจคนเข้าเมืองที่จะเสียเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงก่อนจะออกไปด้านนายสุวรรณหัวหน้าด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาเปิดเผยว่าทางกัมพูชาเข้าใจการปฏิบัติของจังหวัดตราดและพร้อมอำนวยความสะดวกให้แม้จะใกล้เวลาปิดด่านก็พร้อมจะช่วยกันดูแลให้สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันแรกของการปฏิบัติตามคำสั่งจังหวัดตราดซึ่งมีปัญหาเล็กน้อยในช่วงแรกโดยเฉพาะเวลาใกล้ปิดด่านในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกียทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงควรระวังขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่สะสมไว้ด้วยภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงและมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
การฟังหูไว้หูเนี่ยจะป้องกันนรกได้เยอะเลยนะโยม นะส่งน้ำเสร็จแล้วเนี่ยน้ำเข้าหูไปข้างนึง นะรู้เลยนะโยมว่าคนที่น้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ย นะไม่ทราบว่าจะเป็นเฉพาะผู้สูงอายุหรือว่าคนวัยกลางคนก็เป็นเนี่ยไปหาหมอแล้วส่วนใหญ่หมอจะบอกว่าคนคนกลุ่มนี้จะเดินแบบเอียงเอียงแล้วก็เซเซน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยเอียงเอียงเซเซอาตมาก็ลองมานั่งวิเคราะห์ธรรมะด้วยกัน พิจารณาตรงนี้ว่าคนที่ลำเอียงเพราะบางทีเนี่ยฟังฝั่งหนึ่งฟังฝ่ายหนึ่งน้ำหนักมันของของการฟังคนคนหนึ่งพูดอย่างเดียวพูดกรอกหูมาแต่ไม่ได้ฟังอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้เผื่อหูไว้ นะก็เลยทำให้นึกถึงว่าใช่สิถ้าคนที่ฟังหูแล้วไม่ได้ไว้หูมันก็เลยกลายเป็นว่าเอียงไปฝั่งนี้แล้วยิ่งถ้าใจเนี่ยมีอคติสี่อย่างลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะโกรธลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะกลัว นะถ้าหากว่ามีอคติสี่อย่างนี้แล้วต่อให้มีข้อมูลครบสองหูได้ยินฝั่งนี้ด้วยได้ยินฝั่งนี้ด้วยแต่ถ้าใจมันเอียงซะแล้วเนี่ยนะเป็นผู้ใหญ่ก็เสียคนเป็นลูกน้องก็เสียคนเป็นพ่อแม่เป็นลูกหลานก็เสียคนเพราะว่าฟังหู แล้วหูหนึ่งก็มีก็ฟังเหมือนกันก็จริงแต่ใจมันลำเอียงแต่ถ้าป้องกันเบื้องต้นก่อนทุกท่านก็คงจะทราบเหมือนกันแหละนะโยมว่าถ้าเราฟังฝ่ายหนึ่งแล้วก็เผื่อใจไว้ว่าเดี๋ยวเราจะฟังอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะนะเราจะไม่ไม่ฟังฝ่ายเดียวแบบกลายเป็นคนเอียงไปเหมือนคนที่น้ำในหูไม่เท่ากันนะ <laughs> มีอะไรที่มันไม่เท่ากันในหูมันก็ต้องพิจารณาตรงนี้แหละโยมว่า เราทุกท่านถ้าหากว่าเราจะไม่เป็นคนที่เข้าฝ่ายหนึ่ง นะอยู่ฝ่ายหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็สร้างบาปสร้างเวรสร้างกรรมกับเขา มันก็พาให้ไปตกนรกประตูนรกมันก็เปิดกว้างเพราะฟังหูแต่ไม่ยอมที่จะเผื่อใจที่จะอีกหูหนึ่งกลายเป็นคนลำเอียง แล้วยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่ด้วยโอ้โหโยมยิ่งสร้างกรรมได้หนักมากกว่าใครๆทั้งสิ้นเลยทีเดียว ดังนั้นตรงนี้โยมก็จึงให้เราวิเคราะห์พิจารณาร่วมกันนะโยมนะว่าเกิดมาชาตินี้นะเราจะพยายามอาตมาก็กำลังฝึกอยู่นะไม่ได้เก่งอะไรมากมายกำลังฝึกอยู่ว่าเราได้ยินอะไรมา ถึงเราจะไม่มีโอกาสได้ฟังอีกฝ่ายหนึ่งนะ นะเราดูจากสื่อฟังจากสื่อแต่เราจะเผื่อใจไว้อีกฝ่ายหนึ่งว่า โลกนี้มันคงไม่มีคือคนทุกคนก็คงจะหวังดีแหละแต่วิธีการปฏิบัติของเขาอ่ะมันก็อาจจะจะไม่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายมันอาจจะไม่ถูกต้องตามศีลธรรมแต่เขาคงมีเหตุผลของเขาก็นึกด้วยความสงสารว่าเออมันก็ก็สงสารก็รับเวรรับกรรมไปก็แล้วกันนะแต่จะไม่ไปโกรธไม่ไปโมโหโทโสอะไรนะด้วยความสงสารเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ได้ฟังเหตุผลจากเขาแต่เราฟังจากสื่อที่เต็มหูไปหมดแต่เรามองด้วยใจเป็นกลางไม่มีอคติสี่อย่างลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะโกรธลำเอียงเพราะกลัวลำเอียงเพราะหลง นะก็อย่างเนี้ยโยมมันก็ทำให้เราเนี่ยประตูนรกมันก็อาจจะไม่เปิดกว้างนักเพราะใจของเราเนี่ยเป็นกลางๆไว้ถึงจะมีโอกาสฟังฝั่งเดียวเราก็จะไม่โซเซเหมือนคนที่น้ำในหูไม่เท่ากันแต่ไม่ใช่ว่าคนที่น้ำในหูไม่เท่ากันเป็นคนไม่ดีนะยกตัวอย่างอุปมาให้เห็นนะหลังจากสรงน้ำเสร็จแล้วก็ได้ข้อคิดเล็กน้อย นะแต่เดี๋ยวเขาก็คงจะออก ถ้าสะเทือนแรงไปนี่ก็สมองจะกระทบกระเทือนเดี๋ยวเลยกลายเป็นน้ำออกจากหูแล้วสมองก็ไหลมาด้วยก็ยุ่งเหมือนกัน อ่านะก็เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆไม่ได้ประสงค์จะสอนใครตั้งใจจะสอนตัวเองแต่เรารับรู้ร่วมกันไปก็เป็นประโยชน์ร่วมกันเป็นบารมีร่วมกันนะโยมนะ อนุโมทนาบุญจริงๆสาธุ